คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือมสธ.กับชุดรายการลักไทยและผมกัญจัญญาวุฒิวันที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลาไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับและช่วงแรกของรายการในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับยี่เกหรือลิเกครับศิลปะการแสดงไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านานครับพบเห็นทั้งในงานวัดงานบวชหรือแม้กระทั่งงานศพจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงเก็บมาเล่าครับ ลิเกเป็นศิลปะการแสดงที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน มีพัฒนาการที่สลับซับซ้อน โดยมีการนำละครมาผสมผสาน และมีพัฒนาการด้านการแต่งกาย ดนตรี การร้อง การรำ บวกเข้ากับแนวคิดและภูมิปัญญาชาวบ้าน จนกลายเป็นศิลปะการแสดงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเอารากศัพท์ก่อนนะครับลิเกหรือดิเกเนี่ยจะเป็นคำในภาษามาลายูนะครับซึ่งเป็นภาษาที่เราได้รับอิทธิพลมาจากมาลายูลิเกตามรูปศัพท์เดิมหรือวิธีการเดิมเนี่ยเขาแปลว่าการสวดบูชาสรรเสริญพระเป็นเจ้านะครับก็คือลิเกเนี่ย มากับชาวมาลายูเนี่ยต้องเกี่ยวเนื่องด้วยศาสนาอิสลามนะครับลิเกก็คือการขับร้องด้วยการสวดที่เป็นทำนองเพื่อบูชาเทพเจ้าในศาสนาอิสลามนะครับทีนี้มีการสวดบูชาเทพเจ้าเกิดขึ้นเนี่ยในสมัย เชื่อว่าอาจจะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วล่ะแล้วก็คนมาลายูที่อพยพมาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยมีจำนวนมากนะฮะเราก็จะเห็นทาง ทางกลุ่มหนึ่งก็จะอยู่ทางห้วยทางหัวหมากนะครับทางทางไปทาง มีนบุรีหัวหมากนี่กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็มาอยู่ทางตะวันตกก็คือทางบางบัวทองทีนี้เมื่อมีการสวดเป็นทำนองบูชาสรรเสริญพระเป็นเจ้าแล้วเนี่ย ในกรุงเทพกรุงรัตนโกสินทร์เราเองเนี่ยด้วยมีการชนหลายๆชาติเนี่ยเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารนะครับพอในงานสำคัญเนี่ยของพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะมีชนชาติต่างๆเนี่ยเข้ามาทำพิธีตามความเชื่อของตนเองนะครับก็มีชาวมาลายูอิสลามเนี่ยก็มาทำพิธีเหมือนกันเข้าใจกันว่าเป็นการสวดเพื่อสรรเสริญพระเป็นเจ้าเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าในงานพระเมรุของพระนางเรือล่มคือพระนางสุนันทากุมารีรัตน์นะครับทีนี้เมื่อเมื่อชาวมุสลิมหรือชาวอิสลามเนี่ยสวดบูชาพระเป็นเจ้าแล้วเนี่ยเขาก็มีตีดนตรีที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหรับด้วยที่เรียกว่าลัมมนา นะครับก็มีการตีรัมมนาใส่เข้าไปตึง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 เนี่ยแล้วก็มีการสวดด้วยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของลิเก
เมื่อก่อนเนี้ย จะไม่มีแฟนคลับจะไม่มีอะไรไม่มีสื่อไม่มีอะไรมันก็ต้องแสดงด้วยความสามารถล้วนๆ คือออกไปแล้วแสดงและอีกอย่างก็เป็นการเล่าเรื่อง เล่าเรื่องไม่ไม่ไม่มีบทไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเล่าเรื่องแล้วเราก็ต้องมาตีตีบทตีตีความ ว่าเออเรารับบทนี้เราจะต้องไปยังไงมันต้องแสดงด้วยความสามารถจริงๆ
พี่อยากจะได้ อีกสักที
ฮะ จังโอ
ฮะ
พูดอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พูดจาล่อแหลม เนี่ย ดีนะว่าเมื่อคืนเนี้ยพี่แบงค์เขามาเล่นไปแล้ว
พี่แบงค์
ถ้าพี่ ถ้าพี่แบงค์เขารู้เขาแล้วก็ตายเลยเนี่ย
อืม
ช่วยเคลียร์ด้วย
รับ เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์ไม่ต้องห่วง พี่แบงค์เขาฝากพี่ไว้พี่ไม่ทำอะไรหนูหรอก พี่อยากจะได้ อีกสักที ขอหอมที่ตรงแก้ม
ขอหอม
หอม
หายใจหมดเลย
ใจหาย
ใจหายก็ตายสิไอ้เราก็นึกว่าขออย่างอื่น
ขออะไร
ก็ขอหอมมาสิ
อย่าคิดลึกนะยังเด็กอยู่นะเราเนี่ย รู้ไหม
นี่
การแสดงลิเกจริงๆเนี่ยพื้นฐานทั่วไป ไม่ต้องสัมผัส มากมายแต่ควรจะมีบ้าง แต่เนื้อหาใจความในแต่ละประโยคในการร้องเนี่ยต้องร้องแล้วรู้เรื่อง ว่าประโยคนั้นที่ร้องมาเนี่ยมันคืออะไร เราเน้นตรงนี้มากกว่าร้องแล้วคนดูที่ฟังเนี่ยอย่าลืมว่าการแสดงลิเกเนี่ยเป็นการแสดงระดับรากหญ้า คำที่จะใช้ในการร้องหรือพูดออกไปเนี่ยให้คนระดับรากหญ้าอยู่ดูเนี่ย ควรจะพูดไปร้องไปแล้วคนที่ดูระดับรากหญ้าเนี่ยเขาฟังแล้วรู้เรื่อง ไม่ใช้คำสูงจนเกินไป
อย่างเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนจะมีอ่ะมีเจ้า มีทหารคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้ต้องมีทหารเมืองหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า สี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย อย่างอย่างเมื่อก่อนก็มีลำถวายมือธรรมดาเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีโชว์ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง เพื่อเป็นสีสัน ความแปลกใหม่ความอลังการ
สาวเจ้าสุดจะสวย
มันแตกต่างกันมากเยอะเลยค่ะ
เจ้ากล้าวพอมวยผมย้วยเคลียไหล สาวสาวสุดจะสวยกล้าวพอมวยผมย้วยเคลียไหล อยากจะถามแม่สามวัยน้องมีหัวใจ หรือยังหรือยังอยากจะถามแม่สามวัยน้องมีคู่หัวใจหรือยังหรือยัง ถ้าหัวใจ ยังว่างอย่าให้อ้างว้างอยู่เลยการดาหากหัวใจยังว่างอย่าให้อ้างว้างอยู่เลยการดา
และช่วงต่อไปเป็นช่วงสืบสานต่อยอดครับ เราจะไปเรียนรู้วิวัฒนาการของลิเกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรไปติดตามกันครับ ลิเกมีพัฒนาการมาเป็นลำดับ จนสามารถแบ่งออกได้เป็นเจ็ดยุคหลักๆ ลิเกสวดแขก ลิเกออกภาษา ลิเกทรงเครื่อง ลิเกลูกบท ลิเกเพชร ลิเกลอยฟ้า และลิเกเครื่องเพชร
แรกๆเนี่ยก็เรียกว่าลิเกลิเกต่อมาก็เรียกว่าลิเกบันตน นะครับอ่าเริ่มมีลิเกที่เป็นเริ่มเป็นการแสดงเป็นเรื่องราวแล้วนะครับจากการสวด ทีนี้เมื่อเป็นลิเกบันตนเนี่ยก็ยังเป็นการสวดเพื่อเป็นขับการขับร้องทำนองต่างๆแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยในชุดสิบสองภาษานะครับก็มีคนคิดนำเรื่องละครขึ้นผสมกับลิเก นะครับผสมกับการร้องสวดลิเกนั้นเนี่ยก็ จะเริ่มพัฒนารูปเป็นลิเกเพื่อการแสดงมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ในสมัยรัชกาลที่ห้าเองเนี่ยสภาพสังคมเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับทีนี้ มีขุนนางคนหนึ่งชื่อพญาเพชรปราณีนะครับซึ่งเป็นขุนนางกรุงเทพเนี่ยก็คิดประยุกต์การแสดงขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเอาการสวดออกสิบสองภาษาของแบบการสวดลิเกบันตนเนี่ยที่พัฒนามาจากการสวดอิสลามเนี่ยมาผสมกับละครนอก หรือละครชาตรีก็ได้แต่ร้องเป็นทำนองเพลงไทยนะแบบละครดึกดำบรรพ์แบบละครร้องอย่างเงี้ย แต่เริ่มต้นมีการออกแขกหรือการสวดแขกก่อนนะครับแล้วก็จับเรื่องนะครับดัดแปลงชุดเครื่องแต่งกายขุนนางในสมัยรัชกาลที่ห้าที่เรียกว่าเสื้อเยรบับก็คือเสื้อคอตั้งตัดด้วยผ้ายกเยรบับนุ่งโจงเยรบับใส่สนับเพลาใช่ไหมครับแล้วก็ใส่พวกเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขึ้นแต่ว่าทีนี้เอ๊ะหัวไม่ได้ใส่อะไรก็คิดประดิษฐ์เอาปันจุเลตที่เคยอยู่ในละครเนี่ยมาเติมยอดขึ้นไป เป็นเครื่องเงินก็เรียกว่าปันจุเลตยอดนะครับผู้หญิงก็แต่งอย่างเสื้อแขนหมูแฮมแต่นุ่งจีบนะครับอย่างอย่างสมัยการที่ห้าแล้วก็ใส่สายสะพายเครื่องราชอิสริยาภรณ์ติดเหรียญตราแบบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็ใส่มงกุฎที่เป็นปันจุเลตยอดขึ้นไป นะครับก็เรียกการแสดงชุดใหม่ว่าลิเก ภายหลังมีดนตรีปี่พาทย์มีตัวละครที่แต่งตัวแต่งเต็มยศเลยใส่มงกุฎชฎาที่เรียกว่าปันจุเลตยอดขึ้นไปคนทั่วไปก็เลยเรียกให้แตกต่างจากลิเกที่เป็นการสวดว่าลิเกทรงเครื่อง นะครับมีสองความหมายหนึ่งบางคนก็บอกว่าลิเกส่งเครื่องหมายถึงร้องแล้วก็ส่งกับเครื่องดนตรีปี่พาทย์จะรับใช่ไหมครับ อีกความหมายหนึ่งคือมันเต็มรูปแบบที่เราเรียกว่าทรงเครื่องทรงเครื่องคือมันครบรสมีปี่พาทย์มีเครื่องแต่งกายมีฉากเวทีนะครับ
เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ลิเกทรงเครื่องก็ประสบปัญหาการขาดแคลนวัสดุเครื่องแต่งกายซึ่งต้องนำเข้าจากต่างประเทศเช่นผ้าและเพชรเทียม จนในที่สุดการแต่งกายชุดลิเกทรงเครื่องก็หมดไป วงรำมนาที่ใช้กับการออกแขกก็เปลี่ยนไปใช้วงปี่พาทย์แทนเพื่อเป็นการประหยัด เพลงรานิเกิงหรือเพลงลิเกเกิดขึ้นโดยนายดอกดินเสือสง่าในยุคลิเกทรงเครื่องนี้เอง และต่อมานายหอมหวนนาคสิริได้นำเพลงรานิเกลิงไปร้องด้นกลอนสดอย่างยาวหลายคำกลอนทำให้มีชื่อเสียงและมีลูกศิษย์มากมายช่วงปลายยุคสมัยนี้เริ่มมีการออกอากาศลิเกทางวิทยุ
ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นลิเกเหล่านี้ถ้าเราเป็นเด็กเราจะเห็นแล้วพอแล้วก็เริ่มเล่นให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นกว่าลิเกทรงเครื่องไม่ต้องลำแล้วลิเกทรงเครื่องยังลำอยู่เยอะๆมีลำหน้าพาทย์เพลงเสมอเพลงรบกระบวนรบต่างๆเหล่านี้แต่ภายหลังพอไปต่างจังหวัดเกิดขึ้นก็เรียกลิเกเหล่านี้ว่าลิเกลูกบท อ่ามาสองนะนะลิเกลูกบท นะบางคนก็บอกว่าลิเกลูกบทมาจากคำว่าลิเกลูกหมดไหมพอร้องหมดเพลงก็ส่งจบท่อนหนึ่งอะไรเงี้ยฮะเขาก็เรียกว่าลิเกลูกลูกหมดหมายถึงหมดทางดนตรีก็คือร้องเพลงหมดแล้วก็ร้องกลอนหนึ่งรับแล้วก็หมดท่อนหนึ่งแล้วก็ไปร้องกลอนใหม่อย่างเงี้ยก็มีคนบอกบางคนก็บอกว่ามาจากคำว่าลูกบทก็คือการบอกบทกันก่อนเล่นลิเก อันนี้ก็จะมีการสันนิษฐานไปต่างๆนานาลิเกลูกบทเนี่ยเราจะเห็นตอนเราเป็นเด็กๆสัก ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วเห็นไหมฮะก็จะเป็นออกมานั่งประทับใส่เสื้อกั๊กใส่อะไรอย่างต่างๆเหล่านี้ตัวละครจะไม่เยอะ สี่ห้า ตัวจะมีฉากชักฉากใช่ไหมวงปี่พาทย์นั่งกับพื้นอยู่ข้างหนึ่งแต่ว่าประเพณีของลิเกต้องมีออกแขกก่อนเพราะว่าได้อิทธิพลมาจากศาสนาอาการสวดบันตนของศาสนาอิสลามนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลิเกลูกบทลิเกมันไม่ได้ตาย ลิเกเมื่อมันไม่ได้ตายเมื่อมี อิทธิพลของศิลปะการแสดงใหม่ๆขึ้นลิเกก็พัฒนารูปอีกขึ้นและมีการแข่งขันกันสูงนะครับเช่นเมื่อจากลูกบทไปแล้วเริ่มมีโทรทัศน์หรือทีวี ลิเกก็เข้าสู่วงการทีวีนะแล้วก็จะมีลิเกเงินล้านก็มาเล่นเป็นตอนๆก็จะเป็นลิเกคณะหอมหวนที่มีชื่อเสียงในวงการทีวีมาก่อน
ผมโตมาสายหอมหวน ใช่ไหมครับคือสัมผัสเนี่ยจะสัมผัสบ้างไม่สัมผัสบ้างนี่คือสไตล์หอมหวน ส่วนมากสไตล์หอมหวนเนี่ยจะสัมผัสนอก สัมผัสนอกคำสำคัญสำคัญเก่าๆที่ครูบาอาจารย์เคยร้องไว้คำลิเกสมัยนี้ ไม่เคยได้ยิน ก็เลยไม่ได้มาใช้ ซึ่งเหมือนเรียกภาษาร้อง ของคนสมัยก่อนคือฟังแล้วเอ้ยคำนี้มันไม่ค่อยได้ยินเอ้ยคำนี้ไม่ค่อยได้ยินอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มันหายากแต่ส่วนมากมันจะอยู่ในเพลงอัตรามากกว่าอัตราสองชั้นชั้นเดียว ซึ่งลั่นนิเกลิงเนี่ยจะเป็นคำทั่วๆไป ครับประมาณนี้ครับ
หลังสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อบ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติ ก็มีการตกแต่งเครื่องแต่งกายลิเกตัวพระให้หรูหราอีกครั้งแต่ไม่ได้กลับไปใช้รูปแบบลิเกทรงเครื่อง การแสดงลิเกยุคนี้เรียกว่าลิเกเพชรหรือลิเกเงินล้านซึ่งมีความหลากหลายเพราะพยายามนำการแสดงประเภทอื่นๆเข้ามาเสริมเพื่อให้การแสดงเป็นที่นิยมอยู่เสมอ
ภายหลังจากลิเกหอมหวนก็มาที่ดังในช่องสี่ของคงก็มาสู่ยุคสมศักดิ์ภักดี คงจะได้ยินว่าก็จะเป็นลิเกลูกบท ลูกบทก็คือหนึ่งโอ้ยแต่งตัวที่บอกถึงแล้วก็ร้องเพลงกระชับแล้วรูปร่างหน้าตาหล่อแต่งตัวเข้าไปหล่อก็เป็นลิเกเงินล้านยุคลิเกเงินล้านคือมีแม่ยกมีแฟนคลับตามติดนะครับก็จะเป็นยุคลิเกเงินล้านจากลิเกเงินล้านทีนี้ลิเกเนี่ยก็พัฒนาเข้าสู่วงการบันเทิงมากยิ่งขึ้นนักคู่ที่เล่นลิเกก็มาสู่นักร้อง อ่ามาสู่วงการนักร้องเพราะคนลิเกเสียงดีนี่ ก็จะเป็นยุคหนึ่งที่ดาราลิเกหรือเชื้อสายลิเกและส่วนใหญ่ลิเกเนี่ยเราจะเห็นไหมบางทีสืบทอดตามเชื้อสายตามสกุลตามตระกูลพ่อแม่เป็นลิเกสืบทอดมาสู่ลูกสืบทอดมาสู่หลานเป็นลิเก
คือครอบครัวเราเป็นครอบครัวลิเกค่ะเนื่องจากคุณพ่อ เมื่อก่อนนี้คุณพ่อก็เป็นเป็นเป็นลูกน้องของ เอ่อคุณปู่ทองใบรุ่งเรืองค่ะคุณพ่อก็จะเป็นพระเอก คือคุณพ่อจำเนียรน้อยลูกท่าเรือซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นคณะจำเนียรน้อยลูกท่าเรือ แล้วก็คุณแม่จำลองจำลองรัฐ ค่ะ ก็จะตามคุณพ่อไปตามคุณพ่อคุณแม่ไปตั้งแต่ตัวน้อยๆเลย <laughs> ตั้งแต่ห้าหกขวบอะค่ะก็จะ เหมือนกินนอนลงลิเกเลยอะไรประมาณนั้นแหละค่ะด้วยด้วยด้วยใจรัก ก็เริ่มเต้นแขกบ้างแล้วก็เวลาเขาแสดงกันเราก็จะนั่งอยู่ข้างฉากปากกา ด้ามหนึ่ง ก็จดจดจดเขาร้องอะไรลงอะไรแล้ว แล้วก็เป็นครูพระรักจำอ่ะชอบ จนเหมือนสายเลือดอ่ะมันเข้าสายเลือด ก็เป็นโดยอัตโนมัติ ก็จนกระทั่งเป็นนางเอกเต็มตัวอายุสิบเอ็ด ค่ะ สิบเอ็ดปีนี่เป็นคือเป็นนางเอกของคณะจำเนียรน้อยลูกท่าเรือ
พระราชาหยิบยืน
แหมข้ออ้าง
ให้เป็นเมียตบเมียแต่ง อยู่ใน ตำแหน่งราณี มันเป็นตำแหน่งที่แสนดี
ก็เราก็รู้ไง
กว่าสตรี คนอื่นเอา ทนเอาหน่อยคอยจนแก่ทุกอย่าง ยอมแพ้ ตัวยืน
ต่อมาก็มีการแข่งขันกันด้วยแสงสีเสียงจากเวทีที่มีฉากชักมีภาพเขียนมีเตียงตั้ง สี่ห้าตัวมาเล่นลิเกมีเวทีสูงใหญ่ มีฉากใหญ่โตแล้ว วงปี่พาทย์ไทยที่เคยอยู่วางกับพื้นก็กลายไปเอาวงปี่พาทย์มอญโค้ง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 พอมันอลังการดีมาประกอบลิเกสามโค้งสี่โค้งเป็นปี่พาทย์มอญหมดอ่าระนาดเมื่อก่อนเรามีโค้งคล้องมอญใช่ไหมแล้วก็ระนาดเอกธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมภายหลังก็ดัดแปลงระนาดเอกกับระนาดทุ้มเป็นอย่างนี้ก็ดัดแปลงโลรางระนาดเอกระนาดทุ้มให้เป็นรางอย่างมอญเป็นโค้งโค้งขึ้นไปนั่นก็คืออิทธิพลมาจากการพัฒนารูปของลิเกเพื่อจะให้มันดูอลังการมากยิ่งขึ้น ทำเวทีสูงใหญ่ตัวผู้ประกอบเยอะเพราะเพราะเพราะอีกสายหนึ่งที่มันมาแข่งขันคือหมอลำในอีสานหมอลำในอีสานมันพัฒนาว่ามันเริ่มมีหางเครื่องมีลูกทุ่งลิเกสร้างเวทีใหญ่มีวงปี่พาทย์มอญใหญ่ๆเกิดขึ้น ก็เลยเรียกว่าลิเกลอยฟ้าภายหลังพัฒนาปรับปรุงเครื่องแต่งกายอีก อ้าวเมื่อก่อนนุ่งผ้าม่วงจากชุดเยียระบับใส่ปันจุเล็ตเพชรใส่เครื่องราชอิสริยาภรณ์ดัดแปลงใหม่ทำเป็นกางเกงทำเป็นกระโปรงสำเร็จรูปใส่เสื้อสำเร็จรูปรูดซิปใส่กองคอใช่ไหมฮะ มีมวยใหญ่ประดับเพชรขึ้น แล้วก็มีผ้าโพกประดับเพชรปักขนนก ซึ่งปัจจุบันลิเกเครื่องเพชรเนี่ยก็จะเห็นว่าสั่งคริสตัลชวาลอฟสกี้มาจากยุโรปมาปักเนี่ยเป็นแสนๆใช่ไหมให้ไม่วูบวูบมากยิ่งขึ้นในยุคหลังเนี่ยก็เป็นลิเกที่ผสมผสานและประยุกต์กับศิลปะสมัยใหม่เข้าไปด้วยเช่นเพลงแต่เช่นเพลงหรือ สร้างนักแสดงลิเกรุ่นใหม่ที่หน้าตาดีคิดมุกคิดเหตุการณ์สำคัญเนี่ยออกมาสู่ประชาชนเรื่อยๆจนถึงยุคปัจจุบันนี้ครับ
ปัจจุบันนะครับลิเกมีการปรับเปลี่ยนครับเพื่อประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยรวมถึงสร้างสรรค์เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่ารำดนตรีฉากหรือแม้กระทั่งการเขียนบทครับเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ชมรวมถึงยุคสมัยที่ท้าทายและเปลี่ยนแปลงไปด้วยช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับบุคคลในวงการลิเกครับว่าเขามีแนวทางในการพัฒนาลิเกอย่างไรในยุคปัจจุบันไปติดตามกันครับ
ถามว่าพัฒนาการของการแสดง สมัยปัจจุบันเนี่ย ไม่มีลิเกลูกบท สมัยนี้เป็นลิเกประยุกต์หมดแล้วประยุกต์ในทุกๆเรื่องการเขียนบทลิเกเนี่ยถ้าเกิดว่า มีคนเอาบทมาให้ มีเรื่องโครงเรื่องมาให้เราก็เขียนไปตามเราอ่านโครงเรื่องให้ละเอียดก่อน ว่าโครงเรื่องเข้ามายังไงเนื้อเรื่องเขาเป็นยังไงเราดัดแปลงตรงไหนได้บ้างเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรืออะไรไม่อย่างเงี้ยเราก็ บิดได้นิดหน่อยแต่ต้องไม่ให้เสียประวัติของโครงเก่าเขา ลิเกสมัยก่อนถึงยากกว่าสมัยนี้ เพราะเขาต้องด้นกลอนเองอะไรเองทั้งหมด ซึ่งเป็นความสามารถของลิเกสมัยก่อนนะครับสมัยนี้เด็กสมัยใหม่เนี่ยพอฝึกหัดลิเกเนี่ยส่วนมากจะด้นเองไม่ค่อยได้ก็เลยต้องพึ่งบท บทก็จะเป็นครูบาอาจารย์ผู้อาวุโสในคณะ เป็นผู้ประพันธ์ นะครับแต่ถามว่าบทเนี่ยมีความสำคัญกับเด็กสมัยนี้ไหมคือคำว่ากลอนแต่งหรือกลอนผูกเนี่ยมันทำให้เกสมัยนี้ทำการแสดงก็ได้ง่ายขึ้น นะครับเรื่องในแค่เล่าให้ฟัง เด็กจะเข้าใจ
จริงๆแล้วอะครับตั้งแต่ เด็กเลยนะครับพอเราได้มาร่วมแสดงอะไรเงี้ยครับมันด้วยความที่ว่าเราเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับ เราคุยกับคนในในวัยเดียวกันสื่อสารกันเข้าใจได้ง่ายครับซึ่งแน่นอนครับลิเกเราก็มีการปรับตัวตามทุกยุคทุกสมัยนะครับอะไรที่มีกระแสอะไรที่เป็นไวรัลเนี่ยเราก็ เอามาใส่ในโชว์นะครับในเวลาที่เราแสดงอะไรเงี้ยเพื่อเรียกเสียงฮา แล้วก็ให้วัยรุ่นเนี่ยหันมาสนใจเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับเราก็ เพียงแค่ นำเสนอนะครับแต่เราก็เป็นวัยรุ่นที่มารับหน้าที่ตรงนี้อนุรักษ์และก็นำเสนอในรูปแบบของลิเกแต่ว่าเป็นลิเกในแบบของ อ่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับที่ดูทันสมัยครับผม
เครื่องแต่งตัว สมัยก่อนนี้แบบก็จะมีกระโปรงปักปักเลื่อมเนาะปักเลื่อม แต่สมัยนี้ต้องเป็นคริสตัลอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรมันมันก็แตกต่างเรื่องเครื่องแต่งตัวแล้ว แล้วไหนจะแตกต่างเรื่องเวที เมื่อก่อนนี้เป็นเวที ประมาณ เอ่อสิบสองเมตรฉากผืนหนึ่ง สิบเมตร เป็นเวทีเล็กๆแต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วสมัยนี้ โอ้โห อย่างน้อยต้องสิบหกเมตรสิบแปดเมตรยี่สิบก็มีแบบ คือมันอลังการงานสร้างอ่ะพอใหญ่แล้วเล็กเล็กไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันมาก
แล้วถามว่าการพัฒนาก้าวหน้ามาถึงขนาดนี้ลิเกยังคงอยู่ ลิเกควรจะมีอะไรมาบ้างจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลิเกเหาะได้ โดยที่ไม่มีสลิงเนี่ยผมอยากจะทำด้วยซ้ำ <laughs> มันจะได้แปลกๆแต่ตอนนี้เราทำได้ก็คืออะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วดึงมาใช้ได้แล้วมันทำให้คนดูเฮ้ยไอเนี้ยแปลก เราก็เอามาใช้ได้ เรียกว่าลิเกประยุกต์ประยุกต์ได้ในทุกๆเรื่องที่มันทำให้เรื่องอาจจะดีขึ้น คนดูแล้วเออความแปลกใหม่มันเกิดขึ้นแต่ต้องดูว่าเหมาะสมกับการมาถ้าใช้ทั้งเรื่องมันก็มากเกินไปเราก็เจาะใช้ในเฉพาะฉากสำคัญสำคัญที่ควรจะดึงมาใช้แล้วใช้แล้วต้อง ต้องต้องเกิดประโยชน์อะไรประมาณนี้เรียกว่าความแปลกใหม่ของการแสดงลิเกครับ
ปัจจุบันนี้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความภูมิใจแล้วเราสามารถเอาศิลปะที่เรามีในตัวเรา มาทำรายได้ที่เรียกว่าพาณิชย์ได้ นี่แหละค่ะศิลปะกับพาณิชย์อยู่ด้วยกันได้ ถ้าเรารู้จักใช้
สิ่งที่ผมชื่นชอบก็คือว่า ลิเกเนี่ยแต่ว่ามันซบเซาไปพักหนึ่งแล้วมีท่าทางว่าจะเลือนหายไปแต่จริงๆเขามีคนรุ่นใหม่ที่ยังสนใจอยู่
ในแง่ของการเผยแพร่ดีใจมากเพราะว่ามันไม่ได้อยู่แค่กรอบเล็กๆมันออกนอกกรอบไปแล้วนะคะแล้วก็ไปไกลๆมาก แต่ถ้าถามว่าห่วงอะไร เอ่อ เรายังต้องคงให้รู้ให้ศิลปินตัวเองรู้ว่าฉันกำลังเดินไปขายอะไร แล้วอย่าทิ้งตรงนั้นไปหมดขายในสิ่งที่เขาเดินมาดูเรา แล้วก็ทำในสิ่งที่เรามีให้มันเป็นมูลค่า และให้เขานิยมเราให้ได้ นั่นแหละค่ะ เราขายศิลปะ
จะเห็นได้ว่าลิเกรุ่นใหม่ยังคงมีความใฝ่ฝันครับที่จะยืนอยู่หน้าเวทีและมีแฟนๆมาให้กำลังใจอย่างมากมายซึ่งวิชาชีพนี้ยังคงอยู่ต่อไปได้อีกนานเลยทีเดียวทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทยที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทยผ่านมุมมองทางประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเพื่อเราทุกคนเห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับสำหรับวันนี้ผมและรายการลักไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ